หลายท่านก็คงได้เดินทางไปท่องเที่ยว หลายท่านก็ได้เดินทางกลับภูมิลำเนากันบ้างนะฮะ เดินทางใกล้ไกลเนี่ย พระอาจารย์มีข้อคิดสะกิดใจอะไรที่จะมอบให้กับผู้ที่กำลังเดินทางหรือว่าผู้ที่ขับขี่ยวดยานพาหนะในช่วงนี้บ้างครับ
เจริญพร ฮะก็ในช่วงเทศกาลหยุดยาวนะ
ครับ
ผู้คนก็คงนิยมที่จะกลับไปภูมิลำเนาโดยเฉพาะท่านที่อยู่ใกล้เคียงกรุงเทพ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันการเดินทางก็สะดวกมากมายจะขับรถกลับเองก็ได้หรือว่าจะนั่งเครื่องบินกลับก็ตามเนี่ย ก็ไปทำบุญทั้งถวายเทียนถวายพระอาบน้ำฝนทั้งไปร่วมปฏิบัติธรรมหรือว่าเวียนเทียนกันนะในวันอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษา
ครับ
แต่ว่าเมื่อ ทำตามประเพณีเสร็จแล้วก็จะกลับนะทั้งไปทั้งกลับเนี่ยแม่ก็ทุกคนก็มีความห่วงใยนะ
ครับ
ทางทางคณะสงฆ์เองทั้งภาครัฐเองหรือเจ้าหน้าที่จราจรต่างๆเนี่ยก็มีความห่วงใยว่า ทำยังไงจะให้ประชาชนนั้นเดินทางโดยความปลอดภัยเพราะว่าอุบัติเหตุเนี่ยแม้แม้เราจะ ไม่ประมาท ป้องกันตัวอย่างดีแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ย
ครับ
เราป้องกันแต่เขาไม่ป้องกัน
อ่า
<laughs> มันก็ อาจมาได้รับ การเรียกว่าอุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นได้ในระหว่างทางซึ่งบางครั้งบางที ผู้คนที่อยู่ทางบ้านก็เฝ้ารอว่าเราจะมา อยู่ร่วมกันเป็นการทำบุญประเพณีตามครอบครัวเนี่ย แต่พอได้รับข่าวที่น่าสลดใจเนี่ยมันก็
ครับ
นะทำให้หดหู่ใจว่าไปไม่ถึงบ้านซะแล้วหรือกลับมาไม่ถึงที่ทำงานซะแล้ว ตรงนี้ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในทางพุทธศาสนาเนี่ยก็คำว่า ไม่ประมาทอย่าขาดสตินะฮะเป็นเป็นคำที่พูดกันบ่อยเป็นคำที่พูดกันง่าย
ครับ
แต่ว่าเวลาทำเนี่ยแหมมันยากเหลือเกิน
ครับ
นะฮะ เพราะว่าเวลาขับรถเนี่ยบางทีเราท่านทั้งหลายใช้อารมณ์ ในการขับ
ครับ
ดังนั้นเราจะทำยังไงที่เราจะขับรถแบบไม่ไม่ใช้อารมณ์ โดยการ ตั้งสติให้ดีว่า ในการขับรถเนี่ยจริงๆ เป้าหมายก็คือเราไปให้ถึงและปลอดภัย
ครับ
นะฮะ แต่ถ้าว่าแล้วมันมีอารมณ์เหนือการมีสติ ก็จะทำให้เกิดปัญหาทันทีเพราะนั้นเมื่อสติมาปัญญาเกิดนะฮะสติเตลิดเกิดปัญหาอย่างที่ท่านว่ากัน อันนั้นถ้าตั้งสติอยู่ทุกขณะ หนึ่ง เมาก็ไม่ขับนะอย่างที่ท่านรณรงค์กัน
ครับ
นะถ้าง่วงก็หยุดพักหลับสักงีบหนึ่ง นะ นอกจากนั้นก็ ถ้าหากว่าเราพักผ่อนไม่เพียงพอ เราก็อาจจะ หาโอกาสพักผ่อนซะก่อนนะแล้วค่อยเดินทาง ฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเป็นสิ่งหลักๆที่เราเตรียมตัวก่อนจะเดินทาง แล้วก็ดูแลไม่ประมาทก็ต้องดูแลรถ นะเวลาน้ำมันก็ดีเครื่องยนต์ก็ดี ยางรถก็ตามที่ว่าเราจะดูแลให้มันปลอดภัยอย่างไร อันนี้คือความไม่ประมาทรอบคอบไว้ก่อน และนอกจากนั้นที่สำคัญก็คืออารมณ์ในขณะที่ขับขี่ เพราะเวลาที่อารมณ์ง่วง อารมณ์เบื่อ อารมณ์เครียด อารมณ์โกรธฉุนเฉียวโมโห เวลารถดาขับปาดกันไปปาดกันมา หรือในขณะที่รถติดมันอาจจะเกิดภาวะการเหนื่อยล้า
ครับ
บางทีที่มันเกิดอุบัติเหตุเพราะเหนื่อยล้าเกินไปแล้วมันวูบเนี่ยนะฮะ ก็ทำให้เรานั้นพลาด ขับรถไปชนต้นไม้หรือขับรถไปชนเฉียวหรือตกสะพานตกคลองตกน้ำเนี่ย ก็ ตัวเราคนเดียวก็ได้รับผลกระทบละนะฮะ แต่ถ้าว่ามีคนที่อยู่ในครอบครัวคนที่เรารักเนี่ยอยู่ในรถนั้นด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้เสียใจหนักเพิ่มขึ้น เพราะว่า เมื่อเกิดเหตุแล้วเนี่ยมันเสียทั้ง ความรู้สึกเสียทั้งทรัพย์ เสียทั้ง เวลานะฮะกว่าที่จะปรับตัวเข้าสู่สภาวะปกติได้เนี่ยมันใช้เวลาพอสมควร เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ เราใส่ใจ ในอารมณ์ความรู้สึกในการขับขี่รถราสักนิดหนึ่งแล้วก็มีสติไม่ประมาท นะฮะ ปฏิบัติตามกฎจราจรให้ดี ให้อภัย แก่กันและกันในการขับรถขับรา ก็จะทำให้เราเดินทางไปกลับได้อย่างปลอดภัย ทุกฝ่ายก็จะมีความสุขนะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่เหนื่อยมากนักนะฮะ แล้วก็ทางบ้านก็จะหมดห่วงว่าเราไปถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัย ครอบครัวเราก็ จะไม่ต้องมานั่งเสียใจไม่ต้องมานั่งสูญเสียกันนะก็จะทำให้ชีวิตเป็นสุขต่อไปเจริญพร